วันนี้มาพบกับ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 163 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 20 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่หนึ่งนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เดี๋ยวไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 5 นะคะ เป็นรูปปั๊ม รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 6 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดตโนดหลวงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่9นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินปั๊มปี15นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่10นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินปั๊มปี15นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่13นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นพระปิดตาเมฆพัดนะคะ พิมพ์ข้าวต้มมัดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เมฆพัดพิมพ์ข้าวต้มมัดนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระมเหศวรนะคะ เนื้อชินนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระมเหศวรเนื้อชินนะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ โอเคนะ กับพระรายการที่ 20 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 20 ก็เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 163 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือ ID Line 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ พระทุกรายการ รายการละ 300 บาทนะคะ 300 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ